เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้สำนักข่าว9ล้านวิวพอมีเวลาสะสางงานเก่าๆที่ค้างๆรับปากพี่น้องเขาไว้นานละว่าเราจะไปจัดทำคลิปก็คือ พี่สาวของผมเนี่ยเป็น ผู้สูงอายุอยู่ในชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองสันกำแพง ก็ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง เมื่อสมัยอดีตโบราณก็เป็น ไม่ถือกับโบราณเมื่อยุคก่อนๆนั้นว่างั้นเถอะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยใครมาเชียงใหม่ไม่ได้มาสันกำแพงเหมือนกับไม่ถึงสันกำแพงเพราะสันกำแพงมี แหล่งท่องเที่ยวเยอะ แหล่งธรรมชาติก็เยอะที่สำคัญคือมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกที่ขึ้นชื่อก็คือร้านผ้าไหม ผ้าฝ้ายของชินวัตรร้านชินวัตรครับทุกคนรู้จัก ใครมาท่องเที่ยวยุคนู้นน่ะจากกรุงเทพต้องแวะมาซื้อผ้าไหมกลับไป แล้วร้านชินวัตรเนี่ย ก็มีสาวงาม จำหน่าย สินค้าต้อนรับแขกอยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางงามครับสาวงามสันกำแพงนั่นเอง ดังนั้น ในเมื่อ วันนี้ยุคเวลาเปลี่ยนไปละ สันกำแพงเงียบเหงาไปนักท่องเที่ยวไปเที่ยวธรรมชาตินู่นครับแม่กำปองนู่น ส่วนร้านค้าก็หายไปละ เหลือแต่ร้านของที่ระลึกก็คือ ที่บ่อสร้างสันกำแพงครับ สำหรับ ตำบลสันกำแพงก็อยากจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวก็เลยจัดทำคลิปเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสันกำแพง ซึ่งเทศบาล ก็จัดทำคลิปนะครับถ่ายทำคลิป แล้วก็ชวนผมเนี่ย พี่สาวเนี่ยชวนผมมาถ่ายให้พี่หน่อยพี่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เลยมา ถ่ายทำเบื้องหลังในการถ่ายทำอันเนี้ยเป็นต้นเรื่องหมายถึงเบื้องต้นของการถ่ายทำคลิป ผู้ที่มาแสดงแบบก็จะเป็นนักเรียนรุ่นแรกรุ่นหนึ่งของโรงเรียนผู้สูงอายุที่เขาเรียกว่าชลบาล แต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าโรงเรียนปัญญาอะไรนะผมจำไม่ได้ละไปดูคลิปต้นๆที่ผมเคยทำนะครับ เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันครับ คลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้าเราบอกว่าถนนคนเดินสัน
ถนนสันกำแพ
ถึงข้าวไปแล้วค่ะ
แน่น้องเตะมือโอเค
อ่ะน้องเตะมือ น้องจะเตะหนึ่งสองสามแล้วก็อู้ แล้วพออู้เสร็จปุ๊บน้องอย่าเตะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หยุดนี่นะ อ่ะ เอาทอมือน้องเด้อ
เจ้าไป
เดี๋ยวทางต่อไปนั่งรถค่ะแล้วก็วิ่งไปที่
ไปไหนอ่ะหน้า
นี่แหละครับเบื้องหลังการถ่ายทำก็ประมาณนี้แหละ เรามาชมคลิปเต็มๆเมื่อเขาทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดต่อเรียบร้อยแล้วแต่นี่เป็นเบื้องต้นครับ เรามารับชมรับฟังกันเท่านี้ก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในฉบับเต็มๆซึ่งเทศบาลจะเป็นผู้จัดทำ ตอนนี้ก็การ ถ่ายทำยังค้างอีกหลายตอนครับ ค้างประมาณสัก50-60 ตอนที่ต้องมาถ่ายทำกันเรื่อยๆเพราะว่ายาวครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวเพราะสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเทศบาลตำบลสันกำแพงมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีนักแสดงหลายคนครับที่จะมาแสดงซึ่ง คลิปแรกนี้เป็นคิวของผู้สูงอายุโรงเรียนชลาบาล แล้วพบกัน ในคลิปต่อไปซึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับเขาอาจจะมี ทีมอื่นมาถ่ายทำแต่ผมคงไม่ได้รับเชิญแล้วครับคงจะเป็นคนอื่นแล้วครับ